บอสบิ๊กถึงกับพูดไม่ออก เมื่อเจอแบบนี้ให้ภาพบรรยายแทน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ เพิ่นมีการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ EP นี้ค่ะพี่น้องเลิศมากค่ะทุกคน EP ที่ 38 ค่ะพี่น้อง ปอบแลนว่าสันค่ะผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วอย่าลืมเข้าไปซื้อเด้อนะคะเนาะล่าสุดค่ะค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะเพิ่นได้โพสต์เพิ่นบอกว่าพูดไม่ออกให้ภาพบรรยายว่าสันค่ะ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ละค่ะเพิ่นบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมีแบบนี้ ไม่เคยเห็นที่ไหนมีแบบค่ายนี้เลยเพิ่นว่าบ้านฮัก support ดีหลาย ไม่มีอดขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะว่าสันน่ารักทุกบ้านเลยค่ะพี่น้อง มีบ้านใดมา support ศิลปินค่ายโตเกียวเนี่ยพี่น้องไปรับชมรับฟังคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเลยจ้า
สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุมสุขคนมนีดีใจหลาย วันนี้ดีใจมากนะครับ ผมมาเลยมาเลยมาเลยไปเลยจ้า วันนี้ดีใจมากนะครับ พี่น้อง โตเกียวมิวสิกทำการแสดงกลุ่มปิดครับ พี่น้องบ้านฮักต่างๆ แฟนขาแฟนเพลงมากับบ่สิมปะปาพี่น้องเมื่อที่ล่ะ วันจริงบ้านฮักน้องสกาย เอาพิซซ่านะครับ ผมมาให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกกินนี่เลย food support น้องสกายโตเกียวมิวสิก food support จากบ้านฮักน้องสกายปาดมาอยู่หมู่บ้านเด็กกับมีบ้านฮักบ้านหยังสู้มาอยู่โดนๆมาอยู่เห็นหยังเอา เอาได้ยินไหมนี่
เอาไม่ได้ยินเลยครับ
อ๋อ น้องสกายโตเกียวมิวสิกนะครับผมบ้านฮักเป็นพิซซ่าแบบนี้เลยนะครับ
พิซซ่า
เป็นพิซกินเป็นไหมพิซซ่า
กินไม่เป็นครับกินเป็นแต่ข้าวเกรียบ
<laughs> แล้วก็บ้านต่อไปครับพี่น้อง บ้านต่อไป food support เป็นร้านน้ำนะครับ พี่น้องเป็นร้านน้ำชากาแฟนั่นนี่นู่น จากบ้าน food support เต้าหยี น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกไม่รู้จอครับแต่พูดดีใจมาก มาถึงโรงละครปุ๊บ ร้านอาหารเต็มไปหมด แล้วกินฟรี กินฟรีตลอด กินฟรีตลอดงานพี่น้องสำหรับทีมงานโตเกียวเนาะร้านหนึ่งไปแล้ว ร้านสองไปแล้วไปดูร้านสามร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ซ่อมรถโอ้ไม่ใช่ อันนี้มันรถเราดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้ลืมมันเป็นสีเหมือนกันไงเหลืองๆเหมือนกันไง
เหลืองๆเหมือนกัน
อันนี้ร้านบ้านของบ้านฮักสี่เต้า บ้านฮักสี่เต้าเป็นเมนู ไก่ทอดเกาหลี and เม็กซิกัน
ว้าวก็คือเป็นอะไรเอ่ยเป็นไก่ทอดเกาหลี
FC ของครูกีตาร์อาร์ตบีฟบอน จัดไก่ทอดอย่างนี้มาเลยครับดู โอ้โห น่ากินมาก
เป็นไก่ทอดไม่ธรรมดานะไก่ทอดเกาหลีด้วยนะ
เกาหลี and เม็กซิกัน
ว้าย
ป๊าดบารมีหัวมากขอบคุณ FC เด้อบริบอปาบรอบนี้คืออบอุ่นมาก อบอุ่นจริง ๆ ไปบ้านต่อไป อันนี้บ้านครูกีตาร์เช่นเก่าเช่นเดิม
สามอันนี้มันจะเป็นสามเต้าอันนี้สี่เต้าอันนี้
อ๋อมีสี่เต้า สี่เต้าสามเต้าเอ้า
เป็นสามเต้า
คนอย่ามาหลายเต้าใส่นมแหมคนละเต้าบ่
<laughs> บอแมนบอแมนบอแมน
บ้านฮักสามเต้ากีตาร์บอลเวฟ
แมน
เดี๋ยวพี่น้อง ป๊าดเมนูอย่างนี้
เมนูจะเป็น
แซ่บ ติดล้อเป็น
เหล่ามาม่าเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหล
อ่า
ี มาม่าขี้เมา ข้าวกะเพราหมูสับ
อ่า
ไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายชีส
อ่า
อาหารเยอะมากวันนี้เยอะเกินจริงครับพี่น้องดีใจร้ายกะ บ้านฮักต่างๆคือ ชื่นชมเลยนะครับพี่น้องชื่นชมเลยที่ FC แต่ละทีมแต่ละบ้านไม่บอถิ่มบอปากันรอบนี้กะ EP 38เนาะผีปอบหรือว่าปอบแลนด์ก็ดีใจมากนะครับผม
อืม
คือมองไปดูแบบอันขั้นแรกขั้นสองขั้นสาม ขั้นสี่ดูแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมัน
อืม ไม่ได้มีเท่านี้นะคะบอสมีด้านในอีกใช่
ด้านในก็มีอีกใช่ไหม นอกจาก 4 ร้านนี้แล้วจะใครจะกินหมดอ่ะเธอ
นั่นน่ะสิ แต่ส่วนตัวบอสคือประทับใจ
ไม่ ตอนนี้ข้างนอกขายดีมากแล้วข้างในคือไม่มีใครแตะแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ข้างในก็ขายดีเช่นกันค่ะใช่นี่ลองแวะมาดูเร็วๆเร็วๆเร็ว
หรอ โอ้โห
แอบไป
อันนี้ก็เป็น food support จาก น้ำส้มจากแม่รุ้ง
อ่า
พี่แพรวบ้านฮัก support เต้ายูริ
อืม
ข้าวเหนียวหมูทอด
อืม
food support อุ้ยอะไรอยากของหวานหรอ อย่างเงี้ยควรติดข้างบนไหมอะ เป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็น อ๋อเป็นขนมจีบซาลาเปา
อ่าขนมจีบซาลาเปา
ขนมจีบซาลาเปาพี่น้อง เนี่ยจาก พี่สู่พี่เจอ๋อมันคือติดรุดแล้วพี่น้องกาวรุดแล้ว
ดูสิไม่ธรรมดา
แทน
ว้ายเป็นขนมจีบซาลาเปา
ใช่อย่างนี้เลย
อ่า
ราดซอสเหมือนลอดช่อง
เหมือน เหมือนลอดช่องเลยเนาะ
แม่ต้องกินขึ้นหลายถึงมือนี่
แม่ยังว่าแม่เขาคอดกับแม่นกว่าสิมากินเขาวแม่แล้วโอ๊ยแม่จะรู้สึกจังได
แค่สกินอย่างเนาะ ข้าวดอกไม่ได้แสบๆ
สุดยอดเลย ต้องเป็นบารมีของบอสเนาะ
ป้าพี่น้อง
เอาจริงๆนะน่ะ
อืม ถูกต้องไหมพูดคำว่าถูกต้องก่อน
ถูกต้อง
เดี๋ยวแม่ขอซาลาเปาได้อยู่ด้วย
อ่ะ ยังไงก่อนมา
ไก่ย่าง
เนี่ย
จากร้านนี้เลย ไก่หมุนละมุนลิ้น
อืม
ได้เยอะมาก
มีกี่หัวไม่รู้เนี่ย
ไก่มากกว่า50ตัว ไก่หมุนละมุนลิ้นสาขาขอนแก่น รอบเมื่อก่อนก็มา รอบนี้ก็จัดเต็มนะครับพี่น้องบอกเลยว่าทักอีวะ ขอบคุณนะครับ
มาส่งท้ายคลิปค่ะบอสไปเลย
ดีใจมาก ที่ห้องไห้พี่น้องประทับใจภูมิใจหลาย ซื้อบัตรเด้อ มือแรกดีเรียนแล้ว EP 38เจอกันตอนเย็นจ้า
ป้าดพี่น้องลูกๆโตเกียวมิวสิกอิ่มกันทุกคนค่ะเนาะค่ะเนาะสุดยอด FC บ้านเต้าทั้งหลายแบบนี้สิของแท้ว่าสันค่ะพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะตื้นตันใจสุดๆ รักมากๆค่ะ ดูแค่นี้ก็บอกได้เลยว่าทุกอย่างโตเกียวมิวสิกมีแต่คนรักคนเอ็นดู เพิ่งเคยเห็นมีค่ายนี้แหละค่ะ ที่แดนเซอร์มี FC ที่รักมากมายขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆป๊าดค่ายเดียวในประเทศไทยคือค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะ สุดยอดอีหลีที่มี FC คอย support มากมายขนาดนี้เพิ่นว่าค่ะ FC น่ารักมากๆค่ะเพิ่งเคยเห็นว่าสันค่ะ แม่ฮักใจดีหลายขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครองแม่ฮักทุกคนเด้อว่าสันค่ะ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเห็นแล้วเป็นจังไดคะพี่น้องอิ่มอกอิ่มใจแทนค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอบคุณแทนนะคะ ขอบคุณแม่ๆเด้อแทนศิลปินทุกคนนะคะเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะก็เอามาบอกกล่าวกันเนาะค่ะเนาะว่าแม่ๆ FC เฮาดีดีว่าสันเพิ่นรักโตเกียวมิวสิกกันทุกคนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะ พี่น้องเห็นแล้วอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อุ้มก็ขออัปเดตข่าวสารพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า